สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ วันนี้ จะขอนำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของโครงการหลวงนะครับ ตอนที่ 2 มานำเสนอฝากพี่น้องนะครับ คราวที่แล้วนะครับได้นำเสนอภาคแรกไปก็มีพี่น้องได้แสดงความเห็นนะครับ ทั้งที่ YouTube แล้วก็หลังไมค์มานะครับ หลายส่วนที่ไม่เคยได้รับผลประโยชน์โดยตรงจากโครงการนี้ก็แสดงความเห็นในลักษณะที่ นะก็บอกตรงๆว่าไม่ได้อะไรจากตรงนี้นะครับ แต่ขณะเดียวกันก็มีท่านที่บอกว่าเอ้าท่านทำตั้งเยอะตั้งแยะนะเป็นพันๆหลายพันโครงการ มันก็ต้องมีดีบ้างไม่ดีบ้าง ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างนะครับ ก็นั่นคงเป็นเรื่องปกตินะครับ ผมคิดว่าสมเหตุสมผลที่ต่างมีมุมมองอย่างนั้น แต่ว่าสิ่งที่ผมจะนำเสนอนะครับ ก็วันนี้จะพูดถึง องค์กรที่ตั้งขึ้นมาเป็นองค์กรการกุศลไม่แสวงกำไรนะครับ ที่เกี่ยวเนื่องกับโครงการในพระราชดำริ และก็การก่อตั้งกปร.นะครับ หรือ เป็นหน่วยงานที่ดูแลนะครับทางด้าน โครงการหลวงหรือโครงการในพระราชดำริเนี่ยเขาเรียกว่าสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ โอ้โทษทีอันนี้มันเป็นสำนักกรมพัฒนาโทษทีนะครับ สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ซึ่งนี่ก็คือกปร.ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ควบคุมดูแลโครงการหลวงทั้งหมดนะครับ ผมจะย้อนประวัติศาสตร์ให้พี่น้องสั้นๆ แล้วก็จะพูดถึงโครงการ นะครับใน พระราชดำริที่มาเกี่ยวข้องกับ มูลนิธิหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นโฟกัสของวันนี้นะครับ ชื่อ มูลนิธิ ชัยพัฒนานะครับ ก็ เราไปย้อนความกันนิดหนึ่งว่าคราวที่แล้วที่ผมได้พูดถึง มูลนิธิที่พูดถึงโครงการหลวงเนี่ยนะครับว่าที่มาที่ไปนั้นมันซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์ของไทยก็คือ ตั้งแต่สมัยนู่นแล้วครับ ยุค เผด็จการนะครับสฤษดิ์ถนอมนะครับ ยุคนู้นเนี่ยสถาบันกษัตริย์เองก็เพิ่งจะพ้นมาจากอิทธิพลของ คณะราษฎรนะครับ2489 นั่นคือยุคสุดท้ายที่คณะราษฎรเนี่ยพยายามจะเขียนรัฐธรรมนูญเพื่อให้ประชาชนนั้นมีอำนาจเด็ดขาดนะครับเป็นไปตาม ข้อบัญญัติของนายปรีดีพนมยงค์นะครับ 6 ข้อซึ่งจะทำให้เกิดประชาธิปไตยสมบูรณ์นะครับ ก็ รวมความในเรื่องของเสรีภาพสมบูรณ์นะครับเศรษฐกิจที่ ลงไปถึงพี่น้องประชาชนได้เต็มที่ได้ประโยชน์เต็มที่พัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ด้านการศึกษาต่างๆให้สมบูรณ์นะครับ ก็ว่ากันไป 6 ข้อนั้นพี่น้องคงพอจะจำได้ นั่นก็คือท่านปรีดีถือว่าท่านบอกว่านั่นเป็นประชาธิปไตยที่สมที่ท่านได้เจตนาไว้ตั้งแต่ 2475 แต่ว่าก่อนตรงนั้นจะประสบความสำเร็จนั้นนะครับก็เกิดการรัฐประหารแล้ว 2490 ก็เป็นปีที่ นะครับเกิดการรุกกลับนะครับของ ขบวนการนะ เขาเรียกว่า Royalist นะครับหรือว่า Monarchist แล้วแต่ว่าจะเรียกนะครับก็คือกระบวนการของเจ้านั่นเอง พยายามจะรุกอำนาจคืนกลับ เมื่อนะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันขึ้นครองราชย์ในช่วงเวลาใกล้ๆกันนั้นนะครับก็มาพร้อมกับ ความพยายามในการที่จะสร้างฐานอำนาจของทางฝั่งทางวังเนี่ยเพิ่มขึ้น ในช่วงนั้นนะครับหน้าที่ต่างๆที่จะลงไปเอาอกเอาใจพี่น้องประชาชนก็จะต้อง อยู่ภายใต้นะอิทธิพลของเผด็จการทหาร เผด็จการนั้นนะครับมีความ ขัดแย้งกับสังคมแน่ๆกับการเติบโตของสังคมในยุคนั้น นะครับแต่ว่าเผด็จการนั้นก็มีอำนาจเบ็ดเสร็จพอสมควรนะครับเพราะนั้นทางวังเนี่ยจะลงไปทำโครงการต่างๆก็คงจะต้องหวังพึ่งนะเผด็จการทหารตรงนี้มาเป็นเครื่องไม้เครื่องมือ แล้วพอเลยมาถึงช่วง 2500 เป็นต้นมานะครับ จนกระทั่งถึง 2522 23 เนี่ยช่วงนั้นเนี่ย ประเทศไทยก็ต้องถือว่าอยู่ในช่วงต่อสู้คอมมิวนิสต์นะครับ ต่อสู้คอมมิวนิสต์เพราะนั้นรัฐบาลเองก็ สถาบันพระมหากษัตริย์เองเนี่ยก็จำเป็นจะต้อง นะครับแสดงบทบาทซึ่งตอนนั้นแสดงได้เด่นมากนะครับก็สามารถจะร่วมมือกับหน่วยงานราชการหน่วยงานของรัฐเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีคนของทางวังเป็นนักวิชาการต่างๆซึ่งเข้ามาสานเครือข่ายในเรื่องของความจำเป็นของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับก็เป็นที่น่าเข้าใจช่วงนี้ผมจะอยู่เต็มๆนะครับ ทหารไม่ว่าจะรุ่นไหนขึ้นมาเนี่ยนะครับ นะถนอมสฤษดิ์อะไรขึ้นมาช่วงนี้เลยนะครับ นะ ก็ต้องถือว่าทางวังนี่ก็ใช้อำนาจเหล่านี้นะครับ ในการที่จะเข้าไปสานเครือข่ายนะครับพัฒนาประเทศเพื่อที่จะได้เป็นศูนย์กลางจิตใจของพี่น้องประชาชน นั่นคือยุคก่อนที่จะเกิดกปร.นะครับ พอทำงานมากเข้ามากเข้าเนี่ยถึงจุดหนึ่งปี 19เนี่ยก็เกิดความรู้สึกว่าโอ้ นะถ้าไม่เร่งรุกเข้าไปในหัวใจของประชาชนเนี่ยอันตรายมันเกิดขึ้นเสมอนะครับปี 16ถึง19 นั้นแนวคิดที่จะเป็นสังคมนิยม คือไม่มีศักดินาไม่มีกษัตริย์เนี่ยมันแรงมาก จนกระทั่งเมื่อปราบนักศึกษาได้สำเร็จนะครับใช้อิทธิพลของนายทหารก็คือนี่แหละนะครับช่วงนั้นก็ ถนอมกิติขจรนะครับกลับมา แล้วก็ ปรากฏว่า นะก็เกิดปรากฏการณ์ทางการเมืองที่เป็นโศกนาฏกรรมนะครับฆ่าฟันนักศึกษาจนกระบวนการนักศึกษาเนี่ยอ่อนแอจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ ก็ปี 19 นะ เกิด ปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นพอปี 23 เนี่ยนะครับหลายส่วนที่หนีเข้าป่าไปนี่ก็สู้กับรัฐบาลมานะบาดเจ็บตายกันก็เยอะนะครับช่วงนั้นถือว่าใหญ่ที่สุดตายกันเยอะที่สุดว่างั้นเถอะในช่วง 19 นะครับถึง 23 นะครับก็ถึง 2523 นะครับก็เกิดสำนึกว่าประเทศไทยเนี่ย สู้กันไปอย่างนี้ไม่ไหวต้องดึงเข้ามานะใช้กำลังทหารกันอย่างเดียวไม่จบไม่สิ้นก็ต้องดึงเข้ามาร่วมพัฒนาชาติไทยที่ทำผิดทำพลาดอะไรเนี่ยให้อภัยกันหมดนะครับเลยเป็นที่มาของการเริ่มก่อตั้งนะครับกปร.นะครับตอนนั้นก็พลเอกเปรมนะครับขึ้นอยู่ในตำแหน่งพอดี ก็ถือว่ายกให้มีหน่วยงานที่จะดำเนินการโครงการตามพระราชดำรินะครับก็ผมได้บอกรายละเอียดไปแล้วจะไม่ย้อนไปเยอะนะครับปี 24 เริ่มต้นอย่างเป็นทางการนะครับพลเอกเปรม แล้วก็ ปี 2536 นะครับ ต้องย้อนไปปี 34 นะปีประมาณ 10 ปีพอดีนะครับ วันที่ 28 มิถุนายน 2534 เนี่ยนายอนันต์ปัญญารชุนเข้ามาในตำแหน่ง ก็มาปรับนะข้อระเบียบข้อบังคับต่างๆองค์กรการบริหารงานเขียนไว้ชัดเจนว่างบประมาณเนี่ยจะต้องผูกพันนะครับถ้าเป็นโครงการในพระราชดำริหน่วยงานต้องสนองพระบรมราชโองการเต็มที่แล้วก็งบประมาณต้องไม่ให้ขัดสนนะครับถ้าจะเป็นโครงการต่อเนื่องก็จะต้องนะยืนยันว่าให้มันเกิดขึ้นนะแล้วกปร.เนี่ยก็ถือว่านะ ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการที่จะสนอง ให้เกิดนะความสำเร็จขององค์การนี้ของโครงการต่างๆในพระราชดำริ แล้วก็ที่น่าสนใจนะครับในปี 2536 นะครับ ตอนนั้นเนี่ย รัฐบาลนายชวนหลีกภัยนะครับ <coughs> ก็ได้มีการโอนหน้าที่แล้วก็กิจการบริหารบางส่วนซึ่งอยู่นะเคยอยู่ในสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติกรมพัฒน์เนี่ย นะ ก็ให้ไปเป็นของสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ แปลว่า หน่วยงานบางอย่างกิจการบางอย่างเนี่ยรวมทั้งนะเงินทองต่างๆการจัดการต่างๆเนี่ยที่เคยอยู่ของ นะครับสภาพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติเนี่ย นะครับ เขาจะเรียกสำนักงานหรือว่าสภาพัฒนาหรือยังไงไม่ทราบชื่อต่างกันไปนะแต่ตอนนั้นยังเรียกสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ย สังกัดนายกรัฐมนตรีก็เข้าไปอยู่ใน นะกปร.ซึ่งก็อยู่ในสำนักนายกเหมือนกันนะครับ วัตถุประสงค์ก็คงจะเป็นเพื่อจะได้ นะดำเนินการกันเต็มที่นะครับ หน่วยงานที่มาเกี่ยวกับโครงการพระราชดำริก็ขอให้ขมวดกันเข้ามานะครับนี่ก็น่าสนใจนะครับ ก็พัฒนาการก็มีมาเรื่อยๆนะตอนยุคนายกทักษิณนี่ก็มีการปรับเปลี่ยนคณะกรรมการนะครับ คณะ องคมนตรีที่เป็นที่ปรึกษาก็ไม่ได้ระบุไว้นะครับ ก็ไม่แต่ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเป็นสาระมากมาถึงยุคคุณยิ่งลักษณ์นี่น่าสนใจนะครับ 2556 เนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ก็มีการจัดการเรื่องการแบ่งส่วนราชการสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ นะครับ ก็กปร.นี่แหละ ก็ให้มี หน่วยงานที่มีการควบคุมกันภายในดูเหมือนว่าจะมีความรั่วไหลทางการเงินการทอง นะครับก็เลยต้องมีการตรวจสอบกันในวงราชการเนี่ย นะครับ แต่ในขณะที่นะหน่วยงานที่ทำงานตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะของหน่วยงานราชการหรือรัฐวิสาหกิจทำงานตามนะความคิดของพระมหากษัตริย์ว่าอยากให้ทำนู่นทำนี่นะครับแล้วก็ทำกันโครงการมีระยะสั้นนะ1ปี นะมากกว่า1ปีแต่เกิน1ปีแต่น้อยกว่า6ปีหรือว่ามากกว่า6ปีระยะยาวหรือว่าโครงการที่พระมหากษัตริย์คิดขึ้นมาโดยปัจจุบันทันด่วนนะอยากให้ทำตรงนั้นตรงนี้นะ ก็มีอยู่4ประเภทนะครับ นะ ก็ได้เกิดขึ้นโดยที่งบประมาณนั้นมาจากเงินภาษีของประชาชนคนปฏิบัติก็เป็นหน่วยงานราชการปฏิบัติทั้งหมดนะครับโดยที่กปร.ซึ่งนายกนั่งหัวแถวแล้วก็มีคนของนายวังเข้าดูแลพร้อมกับหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยเข้าดูแล ก็เป็นมาอย่างนี้นะครับ โครงการหลวงนะครับงบผูกพันให้เต็มที่นะครับแต่นี้สิ่งที่ผมจะชี้ให้เห็นเอาคำวิจารณ์ของผมตอนนั้นก็คือว่า แม้ไอ้ความชอบธรรมในการที่จะให้โครงการที่เป็นพระราชดำริเนี่ย นะครับกลายเป็นสิ่งที่ต้องผูกมัดโดยที่เอาไปมาบางกระทรวงเนี่ย 80% นะครับต้องเป็นการทำงานต่อเนื่องนะครับ ใครจะไปยุบโครงการหลวงก็คงไม่ค่อยกล้าทำอะไรที่ทำต่อกันมาก็ต้องทำต่อกันไปเนี่ยแต่ว่าผล ที่เกิดขึ้นในเชิงบวกเนี่ย นะครับผลประโยชน์ที่ได้รับคุ้มค่ากับการลงทุนหรือไม่อย่างไรเนี่ย ผมก็เกรงว่าจะไม่มีคนกล้าเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับ แต่ในสิ่งที่มันน่าสนใจมากกว่านั้นเนี่ย ก็คือการเกิดขึ้นของ มูลนิธิชัยพัฒนานะครับ ผมก็เลยเข้าไปดูว่ามันเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นนะองค์กรเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ นี้จำไม่ได้นะครับเดี๋ยวเอาข้อมูลตรงนี้เลยแล้วกันนะครับดูวันที่เลยกันแล้วกัน ปี 31 ถ้าจำไม่ผิดนะครับปี 2531 ก็เริ่มต้นโครงการเนี่ยตั้งกปร.เมื่อประมาณ 2524 ตอนนะสมัยพลเอกเปรม 10 ปีให้หลังก็ได้นะประมาณ 2531 นะไม่ถึงประมาณ 7 ปีนะครับ ก็ได้เกิด มูลนิธิชัยพัฒนา เขาเขียนว่าอย่างนี้นะครับเอาตามหน้าเว็บไซต์เขาเลย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะพระราชทานพระราชดำริให้จัดตั้งมูลนิธิชัยพัฒนาโดยทรงดำรงตำแหน่งเป็นนายกกิตติมศักดิ์ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ เป็นองค์ประธานก็เป็นประธานบริหาร เพื่อสนับสนุนช่วยเหลือประชาชนในลักษณะของการดำเนินงานพัฒนาต่างๆในกรณีที่ต้องถูกจำกัดด้วยเงื่อนไขกฎเกณฑ์ระเบียบหรืองบประมาณราชการที่ไม่สามารถดำเนินการได้ทันทีจนเป็นเหตุให้การแก้ไขปัญหาไม่สอดคล้องหรือทันกับสถานการณ์ที่จำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องทำโดยเร็วการที่มูลนิธิชัยพัฒนาเข้ามาดำเนินการเช่นนี้ส่งผลให้ประชาชนได้รับประโยชน์อย่างแท้จริงรวดเร็วฉับพลันโดยไม่ตกอยู่ภายใต้ข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้นเป็นการช่วยให้กระบวนพัฒนาเกิดการสมบูรณ์ ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้มีการจดทะเบียนนะเป็นมูลนิธิ แล้วก็มีฐานะเป็นนิติบุคคลนะครับไม่ใช่ของรัฐนะเป็นนิติบุคคล ตามทะเบียนลำดับที่ 3975 ตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายน 2531 นะครับและได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 105 ตอนที่ 109 วันที่ 12 กรกฎาคม 2531 นอกจากนี้กระทรวงการคลังได้ประกาศให้มูลนิธิชัยพัฒนาเป็นองค์การสาธารณกุศล นะครับลำดับที่ 169 ลงวันที่ 8 กันยายน 2531 เป็นนิติบุคคลด้วยนะครับเป็นองค์การ สถานสาธารณกุศลด้วย นะครับ ก็นะครับลงวันที่ 16 เดือนกันยายน 2531 การเป็นนะ สาธารณกุศลนะองค์กรเพื่อการกุศลเนี่ยมันก็จะได้รับการนะยกเว้นภาษีนะครับ มีลักษณะพิเศษขอเงินบริจาคได้แล้วก็ไม่มีข้อจำกัดถ้าเป็นของราชการเหมือนกปรเนี่ยไม่สามารถจะไปขออะไรได้มากมายนะก็ติดกฎระเบียบราชการและต้องไปผูกโยงกับกระทรวงเพราะฉะนั้นการตั้ง มูลนิธิชัยพัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็ต้องถือว่าจริงๆแล้วก็เป็นเจตนารมณ์ในด้านดีเนี่ยเพื่อจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยปฏิบัติการได้อย่างเต็มที่นะครับปฏิบัติการได้อย่างเต็มที่แล้วก็จะได้ไปช่วยได้ทันท่วงทีว่างั้นเถอะนั่นคือเหตุผลที่หลักของการตั้งนะครับ นี่ผมก็ไปดูว่าถ้าอย่างนั้นถ้าตั้งอย่างนี้จะเป็นองค์กรการกุศล รับบริจาคเงินเนี่ยนี่แหละเป็นที่มาของการบริจาคเงินในโดยเสด็จพระราชกุศลซึ่งนะตั้งแต่ปี 2530 เป็นต้นมาเราจะเห็นตลอดทุกวันทุกคืนเนี่ยมีคนเข้าไปเฝ้าแล้วก็ถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตลอดบางทีก็เป็นโครงการก็ไปบริจาคสมทบโครงการนั้นโครงการนี้บางทีก็ให้โดยเสด็จพระราชกุศลทั่วไป นะครับการบริจาค เมื่อเงินบริจาคเข้าไปอย่างนี้นะครับมูลนิธิชัยพัฒนาก็กังหันนั่นนะกังหันน้ำนั่นเป็นเรื่องที่ก็พอจะเป็นผลงานที่เราจะทราบอยู่บ้างแต่วันนี้ผมอยากให้พี่น้องนั่งนึกนะ โครงการหลวง มีโครงการใดบ้างที่อยู่ในที่ท่านได้รับผลประโยชน์ชัดๆเลยนะ พี่น้องที่ฟังอยู่เนี่ย ได้รับประโยชน์ชัดๆเลยแล้วโครงการนั้น นะครับทำมาแล้วกี่ปีท่านได้รับผลประโยชน์โดยตรงโดยอ้อมเนี่ยชัดเจนเป็นเงินเป็นทองเป็นก้อนความรู้เงินรายได้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเท่าไหร่อย่างไร นะครับแล้วก็ตั้งแต่ปี 2531 เป็นต้นมามีมูลนิธิชัยพัฒนาเนี่ยก็มีการบริจาคเงินทองไปเยอะแล้วก็มูลนิธินี้ยังรับเงินจากกปร.ด้วยในฐานะที่ในส่วนหนึ่งก็เป็นนะ มันหน่วยงานพิเศษครับนะครับเพราะนั้นก็ขอรับเงินบริจาคจากทั้งภาครัฐและเอกชนว่างั้นเถอะแล้วก็ทีนี้ไม่มีจำกัดเลยรับได้ตลอด นะครับ ทีนี้ถามตัวเองด้วยเหมือนกันว่า มูลนิธิชัยพัฒนาเนี่ยทำอะไรที่ทำให้ท่านได้ผลประโยชน์ชัดเจน นะครับผลประโยชน์ชัดเจนจับต้องได้เป็นเงินเป็นทองเท่าไหร่ด้านไหนบ้างพี่น้องถามตัวเองนะครับ แต่ที่ผมจะชวนพิจารณาตรงนี้เนี่ย นะครับ จะไม่มองไปเชิงการเมืองแต่ว่าจะมองในเชิงความโปร่งใสของการเป็นมูลนิธินะครับปกติถ้าเป็นมูลนิธิการกุศลเพื่อสาธารณะเนี่ยแปลว่าคุณสามารถจะรับบริจาคเงินจากสาธารณะจากบุคคลทั่วไปนะครับเมื่อรับบริจาคเงินแล้วเนี่ย นะครับโดยหน้าที่ตามมาตรฐานนะอย่างภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนเนี่ย ก็คือเราไปรับบริจาคเงินสาธารณะเราต้องการทำเพื่อประโยชน์สาธารณะคนที่อยู่ในองค์กรนั้นก็อย่างภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนไม่เอาเงินเดือนไม่มีเงินเดือนนะครับทุกคนเสียสละกันหมดแล้วก็เงินทองเข้ามาเนี่ยเข้ามาเท่าไหร่ใครบริจาคบริจาคแล้วเพื่อการใดนะครับก็จะมีรายงานทางการเงินกลับไปให้ผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็มีการตรวจสอบกัน เราก็มีหลักมีเกณฑ์ว่ามีบอร์ดอำนวยการอยู่ข้างบนซึ่งเป็นคนที่คอยดูแลตรวจสอบ มีคณะกรรมการบริหารซึ่งกลั่นกรองโครงการนะครับ แล้วแต่ละคนนั้นก็มาจากคนละทิศคนละทางนะครับแต่เป้าหมายเดียวกันคือจะทำเพื่อสาธารณะ เสร็จแล้วสมาชิกที่รับรู้ตรงนี้บอร์ดที่รับรู้ตรงนี้ก็จะต้องให้ สมาชิกที่เขาเป็นผู้บริจาคเป็นผู้ร่วมกิจกรรมหรือว่าสมาชิกทั่วไปนะ สาธารณชนทั่วไปได้รับรู้ว่าเราเนี่ยไม่แสวงกำไรนะเราทำเพื่อประโยชน์ต่างๆนะเอาเงินท่านมาปุ๊บเนี่ยมันมีที่มาที่ไป นะครับผมก็เลยไปดูคณะกรรมการ นะครับไปดูคณะกรรมการของมูลนิธินะครับเมื่อกี้เราทราบว่านายกเนี่ยเป็น นายกกิตติมศักดิ์เป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและประธานบริหารคือพระเทพนะครับ ผมก็เลยไปดูต่อว่า คณะกรรมการของมูลนิธิมีใครบ้างนะครับมีใครบ้างตรงนี้สำคัญเพราะว่าถ้าจะทำองค์กรการกุศลนะครับรับบริจาคเงินทั่วไปเนี่ยกฎหมายก็จะระบุไว้ว่านะครับต้องไม่มี conflict of interest นะครับแล้วเป็นมารยาทของการทำ NGO การทำ non-profit เลยนะครับว่า จะต้องการเงินต้องโปร่งใสแล้วคนที่เข้าไปดูแลการเงินนั้นจะต้องมีการตรวจสอบกันได้แล้วคณะกรรมการที่สำคัญคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกันนั้นนะครับ จะต้องไม่มีสายสัมพันธ์กันใกล้ชิดในลักษณะที่มองตารู้ใจแล้วก็สั่งการกันได้นะครับ ผมก็เข้าไปดูนะว่าคณะกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนานี่ประกอบด้วยใครบ้างนะครับ <coughs> พระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนายกกิตติมศักดิ์พระเทพนะเป็นประธานกรรมการนายเชาวณศิลวสันต์นะครับเป็นกรรมการพลเอกกำธลสินทวานนท์อัมพลเสนาณรงค์กรรมการหมดเลยพลากรสุวรรณรัตน์สวัสดิ์วัฒนายากรจิรายุอิสรางกูลณอยุธยา ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับ ชื่อน่าจะคุ้นนะครับเป็นองคมนตรีซะเยอะนะครับ อิจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาเป็นผู้ดูแลทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับ เทียนชัยจันมุกดาจริตุลยานนท์ปราโมทไม้กลัดนะครับปานเทพกล้านรงรานพิมลศักดิ์สุวรรณทัศน์ นะครับ ก็ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย ถ้าพี่น้องไปไล่ดูชื่อนะผมให้พี่น้องไปไล่ดูทดสอบด้วยตัวเองว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นบุคคลประเภทไหนแต่ผมเห็นแล้วเนี่ยนะครับความรู้สึกของผมเนี่ยที่เท่าที่ได้ตรวจดูแล้วเนี่ยถือว่าเป็นนะบุคคลที่รับใช้ใกล้ชิดกับทางวังว่างั้นเถอะเป็นคนที่ดูแลทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ แล้วก็เป็น องคมนตรีนะครับคือในอาณัติของทางวังหมดนะครับ ที่เหลือนะครับนี่สุเมธตันติเวชกุลนี่เป็นเลขาธิการเลยนะครับ นี่ก็คือตัวใหญ่คือคนตัวนี้แหละครับที่เป็นคนปฏิบัติงานจริงๆนะครับมนูญมุกประดิษฐ์นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ย เท่าที่ผมดูเนี่ยไม่มีตัวแทนของประชาชนไม่มีตัวแทนของหน่วยงานรัฐบาล นะครับที่เป็นเรื่องเป็นราวไม่มีเลยคือเป็นเอกชนเลยนะครับ แล้วก็ เรียกว่าเป็นคนใกล้ชิดของวังหมด นะครับกระเป๋าสตางค์ของวัง แล้วก็เป็นคนที่นะรับใช้ใกล้ชิดอยู่นานอย่างสุเมธตันติเวชกุลนี่ก็ต้องถือว่านะต้อง เป็นตัวหลักเลยว่างั้นเถอะเรื่องโครงการเรื่องการประชาสัมพันธ์โครงการต่างๆเนี่ยนะครับก็เป็นเลขาธิการมีบทบาทสำคัญมากครับนะ <coughs> การใช้เงินใช้ทองของมูลนิธินี้นะครับ ก็กิจกรรมหลักของมูลนิธิเนี่ยนะครับ ก็ต้องไปดูวัตถุประสงค์นะพี่น้องนะวัตถุประสงค์ที่เขาตั้งมาเนี่ย นะครับ ก็เป็นลักษณะจะไปเสริมของรัฐบาลเป็นหลักนะครับไปเสริมกิจกรรมของรัฐบาลเป็นหลัก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพื่อไปดูนะให้พี่น้องได้เห็นเลย นะครับ ขออภัยนะครับเน็ตมันอาจจะช้านิดนึงฮะ พี่น้องต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ กิจกรรมความเคลื่อนไหวต่างๆของเขานี่ก็ มีศูนย์ การอาชีพมี โหหลายเรื่องเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เข้าไปหน้านี้เลยนะครับหน้าที่เกี่ยวกับ วัตถุประสงค์นะครับพี่น้องจะได้เห็นเนาะเล่ากันฟังพี่น้องจะได้ไม่ต้องไปค้นอีกนะครับถ้าขี้เกียจก็วัตถุประสงค์ในเพื่อสนับสนุนการดำเนินงาน ตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการพัฒนาอื่นๆนะครับส่งเสริมการพัฒนาสงเคราะห์และช่วยเหลือประชาชนในด้านเศรษฐกิจสังคมให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นสามารถช่วยตัวเองได้พึ่งตัวเองได้ ดำเนินการใดๆเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติเป็นส่วนรวมร่วมมือกับส่วนราชการและองค์การการกุศลอื่นเพื่อสาธารณประโยชน์หรือเน้นสนับสนุนสาธารณประโยชน์ไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง นะครับ เป้าหมายกว้างๆเลยนะครับกว้างๆเลยก็สนับสนุนกปร.แต่นอกจากนั้นนี่ก็ทำอะไรต่างๆอีกมากมายได้เต็มไปหมดนะครับ นี่คือวัตถุประสงค์ ทีนี้กิจกรรมหลักของมูลนิธิลองไปดูนะครับว่าเขาทำอะไรบ้างนั่นวัตถุประสงค์คือกว้างๆนะครับกิจกรรมหลักเนี่ยมีด้านการเกษตรด้านสิ่งแวดล้อมด้านทรัพยากรจัดการทรัพยากรพัฒนาสังคมด้านพลังงาน นะครับ นะก็ทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วกปร.ก็ทำอยู่แล้ว แต่มูลนิธิชัยพัฒนาเนี่ยเข้ามาเพื่อจะเป็นส่วนเสริมแต่งานเนี่ยก็ซ้ำซ้อนกันนะครับมีอยู่หลายส่วนทำเสริมกันทำซ้ำซ้อนกันเพราะเวลาพูดถึงโครงการหลวงเนี่ย คนก็แยกกันไม่ออกระหว่างมูลนิธิชัยพัฒนากับโครงการหลวงซึ่งใช้งบประมาณของแผ่นดินนะครับกปร.ดำเนินการโดยคนของรัฐแล้วก็ทางกปร.เนี่ยนะครับคนที่นั่งหัวคือนายก แต่ทางด้านมูลนิธิชัยพัฒนาเนี่ย คนนั่งหัวคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือพระเทพไปนั่งบริหารสูงสุดแล้วคนของในวังกระเป๋าตังของในวังเป็นคนบริหารดำเนินการ นะครับ ผมไม่อยากจะมองโลกในแง่ร้ายเกินไปนะครับในส่วนที่เป็นประโยชน์นั้นเราก็ต้องเอาจากเขาไปไม่ได้นะครับเขาทำประโยชน์ให้จริงๆ แต่ในฐานะที่ทำงานในด้าน นะครับ NGO เนี่ยด้านการกุศลด้าน Public Interest Public Benefit เนี่ย ก็ต้องถือว่านะครับการบริหารในลักษณะอย่างนี้เนี่ย การรับบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลซึ่งมันโอ้โหรับกันเยอะมากนะครับเยอะมาก แล้วก็ผมก็สนใจว่าที่รับเข้ามาเนี่ย นะครับโครงการ ใหม่ที่เป็นของมูลนิธิชัยพัฒนากับโครงการที่เป็นโครงการหลวงซึ่งใช้เงินของหลวงอยู่แล้วเนี่ยนะครับ มันแยกกันชัดเจนหรือไม่อย่างไรนะครับ แล้วก็ งบบัญชีการเงินเนี่ยผมก็ไปดูในเว็บไซต์เนี่ยนะครับว่ารายงานการเงินต่อสาธารณะเนี่ยมีไหมว่ารับบริจาคนะมีรายชื่อคนบริจาคมีเงินอยู่แต่ว่าเอาไปใช้โครงการไหนเท่าไหร่เนี่ยผมดูไม่ชัดนะพี่น้องพี่น้องลองไปดูถ้าเกิดบังเอิญพี่น้องดูแล้วไปเห็นอะไรที่นะมากกว่าที่ผม ไม่เห็นนะครับพี่น้องลองบอกหน่อยแต่ว่างบการเงินการเสนองบประมาณการเงินเนี่ย โครงการต่างๆใช้ไปเท่าไหร่เนี่ย นะครับมันไม่มีแม้กระทั่งตัวเลขสรุปเรื่องการเงินเนี่ยนะ เราดูแล้วไม่ชัดนะครับ แม้ผมอาจจะเป็นคนที่ขี้สงสัยนะในเรื่องการเงินการทองเนี่ย นะ เอาละนะถ้าตัดการเงินการทองไปในส่วนของความพยายามในการที่จะพัฒนาประเทศช่วยรัฐบาลหรือร่วมกับรัฐบาลหรือว่าแข่งกับรัฐบาลเนี่ยนะครับแล้วแต่คนจะมองมันก็มีทฤษฎีที่มองได้มากมายถ้าเรามองด้านบวกก็คือว่าสถาบันกษัตริย์ไทยนั้นมีความพิเศษนะครับ ต้องการจะช่วยเหลือนะประเทศชาติบ้านเมืองช่วยประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนา นะครับแต่ว่าผมก็ตั้งคำถามในแง่ของผลประโยชน์ที่มันโผล่เข้ามาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งพอตั้งองค์กรนี้ปุ๊บเนี่ยโดยเสด็จพระราชกุศลก็เป็นคำที่อยู่ ในสังคมไทยชัดเจนมาก31นะครับ41 51 20 กว่าปีเนี่ยเงินทองเข้าไปในมูลนิธินี้เท่าไหร่ นะครับแล้วที่เป็นโครงการที่ทำประโยชน์นั้นมากมายเท่าไหร่นะครับผมให้พี่น้องไปศึกษาค้นคว้าต่อนะครับจะไม่พูดอะไร มากนะครับผมจะทิ้งไว้ตรงกลางๆว่ามันมีทั้งด้านบวกแล้วก็มันมีด้านที่สามารถจะมองได้ในเชิงการเงินในเรื่องผลประโยชน์นะครับความโปร่งใสในการบริหารงาน แล้วก็ถ้ามองในเชิงการเมืองลึกๆก็คือว่าการแย่งชิงอำนาจในการนำการมีอิทธิพลเหนือจิตใจของผู้คนนะครับ โครงการหลายอย่างเช่นมูลนิธิ มูลนิธิในนามของสถาบันกษัตริย์เนี่ยจริงๆมีเยอะมากนะครับ พี่น้องลองแวะไปดูว่ามันมีกี่มูลนิธินะครับลูกหลานนะลูกเต้าของแต่ละท่านเนี่ยนะครับ ได้มีมูลนิธิไหนบ้างแล้วก็มูลนิธินั้นการดำเนินงานเป็นอย่างไรบ้าง นะถ้าสมมุติว่าคนบริหารไม่ใช่ตัวของคนในวังโดยตรงเนี่ย นะครับลักษณะการถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลจากรายได้ที่ได้จากมูลนิธิแต่ละปีนั้นเท่าไหร่และมูลนิธิเอาไปใช้ประโยชน์เพื่อสาธารณชนเท่าไหร่ นะครับเงินทองที่ไหลผ่านมูลนิธิต่างๆเหล่านี้มากมายนะครับ แล้วนะก็เงินเหล่านี้จริงไหลไปไหลมานี่เราก็ต้องตั้งคำถามเหมือนกันว่าถ้าเกิดจะทำเพื่อการกุศลจริงๆเนี่ยมันไปถึงพี่น้องประชาชนเท่าไหร่จากจำนวนที่มันไหลเวียนเป็นเงินบริจาคนะครับ แล้วก็นะมันเป็นการตั้งคำถาม ได้นะแต่ว่าผม ไม่สรุปคำตอบผมให้พี่น้องไปพิจารณานะครับไปดูกันต่อ นะครับ เรื่องนี้มันเสี่ยงกับการที่จะบอกว่าโอ้ยคุณใจแคบจังเลยนะครับผลประโยชน์นะสิ่งที่ท่านทำเนี่ยเจตนารมณ์ของท่านนะเป็นกษัตริย์นักพัฒนาเนี่ยมันก็นะ มันก็เป็นเรื่องที่เราควรจะขอบคุณนะชื่นอกชื่นใจที่เรามีกษัตริย์ที่ห่วงใยตรงนี้นะครับ แต่ผมก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่า ในส่วนที่เป็นนะกปร.ที่เข้าไปดูแลนั้นโครงการหลวงนั้นนะครับ ใช้งบประมาณของประชาชนนะครับใช้หน่วยงานราชการซึ่งกินภาษีของประชาชน นะครับแล้วทีนี้ไอ้วัฒนธรรมของการเกรงอกเกรงใจวัฒนธรรมของการที่จะต้อง นะใช้เงินใช้ทองต่อเนื่องโดยที่โครงการใหม่ๆดีๆเนี่ย จะสอดแทรกเข้าไปยากเพราะโครงการหลวงโครงการเก่าๆนั้นได้กินงบประมาณนะเพราะมันมีความต่อเนื่องบังคับเกรงใจโดยที่ไม่กล้าที่จะนะให้มันจบลง นะครับอาจจะไม่กล้ารายงานอะไรที่มันนะหรือทำให้มันออกมาแล้วตัวเลขนั้นมันจะทำให้นะขายพระพักตร์นะว่าอย่างนั้นนะครับ นะแล้วโครงการใหม่ๆที่จะไปทับซ้อนกับสิ่งเหล่านี้เนี่ย รัฐบาลไหนจะนำเสนอบางทีก็ติดเกรงอกเกรงใจนะครับ นะอันนี้ก็มันเป็นเรื่องที่สังคมไทยจะต้องไปถามกันต่อนะครับ นะในส่วนที่เป็นน้ำจิตน้ำใจผมคิดว่าก็ต้องขอบคุณนะครับ แต่ว่าในส่วนของการจะมองกันแบบฐานะที่นะประเทศเราเนี่ยนะยังยากจนยังต้องการการพัฒนาอยู่เนี่ยเงินทองที่ไหลเวียนไปมาไปมาเนี่ยนะครับจากคนที่มีจิตใจที่จะ ทำให้เกิดผลดีกับสังคมช่วยเหลือคนที่อ่อนด้อยกว่าช่วยพัฒนาประเทศในจุดที่สมควรจะต้องไปพัฒนาเนี่ยอันนี้เราก็ต้องดูว่าเงินทองที่เข้าไปไหลไปไหลมานั้นนะครับ มันให้เกิดประโยชน์สูงสุดแค่ไหนแล้วถ้าพูดว่าโครงการหลวง นะครับซึ่งมันต่างจากโครงการของมูลนิธิชัยพัฒนาซึ่งเป็นของเอกชนกึ่งกึ่งเอกชนนิติบุคคล เพราะนั้นเนี่ยนะพี่น้องแยกกันออกไหมหรือว่าพี่น้องยังเห็น2อันนี้เป็นอันเดียวกันแล้วถ้าแยกบทบาทกันแล้ว2อันนี้แยกบทบาทกันขนาดไหนนะครับ ก็นะฝากเป็นคำถามให้พี่น้องนะครับอันนี้ผมจะไม่ฟันธงพี่น้องต้องหัด <coughs> ไปศึกษาข้อมูลแล้วก็ตีความด้วยนะครับ ในส่วนดีผมไม่อยากจะให้ดึงไปจากใครนะครับก็ให้มองทั้งด้านดีทั้งด้านเสียนะครับ นะแต่ว่าในการบริหารประเทศในการที่จะ สร้างกลไกสำหรับประเทศเรานั้นบางทีก็ต้องหัดตั้งคำถามนะครับส่วนตั้งคำถามแล้วคำตอบจะออกมารูปแบบไหนพี่น้องเห็นอย่างไร เป็นสิทธิ์ของพี่น้องนะครับผมไม่เอาอะไรไปยัดให้พี่น้องนะพี่น้องต้องหัดคิดด้วยตัวเองนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคลิปสั้นๆนะครับรายการวันนี้นะครับ ชวนคิดชวนคุยมหาลัยประชาชนนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์พี่น้องก็ช่วยกันกระจายต่อก็แล้วกันนะครับคืนนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ